ทุกคนรักวันหยุด ดูในวิดีโอของเราเพื่อที่จะได้เห็นว่าซอมบี้ใช้เวลาวันหยุดของพวกเขายังไง จานร่อนเป็นกิจกรรมที่ยอดนิยมสำหรับทุกคนที่รักกิจกรรมกลางแจ้ง และซอมบี้ก็ชอบมันเหมือนกัน ซอมบี้ อ้า วิ่ง
แต่พวกเราแค่อยากเล่น โอ้ มือของผม ใจเย็น ฉันรับมันได้ ฟังนะ ทำไมเราต้องใช้จานล่ะ เราเล่นกันด้วยมือของนายได้ <laughs> นี่ดีขึ้นเยอะเลย
นี่คือร้านขายของซอมบี้ บ่อยแค่ไหนที่แขนขาของคุณหลุดออกมาอย่างไม่ได้ตั้งใจ ขอต้อนรับแขกของเรา มานี่เร็ว เออ คุณจะไม่สามารถไล่ล่าผู้คนได้ถ้าคุณยังเป็นแบบนี้ ด้วยมือแบบนั้นจะไปจับคนคงไม่ง่าย แต่เรารู้ว่าจะช่วยคุณยังไง เทปกาวทีเตาซึ่งจะช่วยคุณแก้ปัญหานี้ได้ แค่แปะมือของคุณไว้แบบนี้ ตอนนี้คุณก็สามารถกินคนได้มากเท่าที่คุณต้องการ แค่ใช้เทปกาว สามพัน แขนขาก็จะอยู่กับคุณเสมอ วันนี้ช่างสดใสอะไรเช่นนี้ สุดท้ายผมก็ได้มีโอกาสมาเดินสูดอากาศดีๆ นั่นอะไรนะ องุ่นเหรอ ผมไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลย มันแปลกจัง บางทีผมอาจจะมาผิดทาง แต่มันก็ดูเหมือนจะถูกนะ บู ช่วยด้วย
วิ่ง วิ่ง ไม่ต้องห่วงเพื่อนๆ ไม่มีใครจะมารบกวนหลุมของเรา ก็แค่พวกมนุษย์นะ
ซอมบี้ก็มีงานอดิเรกเหมือนกัน
นั่นนายวาดรูปด้วยนิ้วของนายเหรอ ฮึม น่าสนใจ แต่ฉันมีไอเดียที่ดีกว่า ฉันจะวาดรูปด้วยนิ้วเท้า มันต้องเป็นผลงานชิ้นเอกแน่ๆ
ในวันหยุด แม้กระทั่งซอมบี้ก็รักการว่ายน้ำและอาบแดด
โอ้ โอ้ พระอาทิตย์ต้องทำผมเกรียมแน่ๆ ผมต้องการครีมชนิดพิเศษ โอ้ ดีขึ้นแล้ว ตอนนี้ผมก็พักผ่อนได้
อรุณสวัสดิ์ ฉันหลับสบายจริงๆเลยวันนี้ และเจ้าขี้เซายังคงอยู่บนเตียงของเธอ
ตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว ดีมาก ถึงเวลาตื่นนอนแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นไพ่กัน ช่วงวันหยุดมีเวลามากมายที่จะมาสนุกกัน เดี๋ยวฉันแจ้งให้ เสร็จแล้ว ผมได้ไพ่ดี ผมต้องชนะแน่ โอ้ไม่ ผมมีไอเดีย แล้วพวกเขามีอะไรกันบ้างนะ ตอนนี้ผมก็ชนะพวกเขาได้ง่ายๆใช่ ผมชนะ <laughs> โอ๊บ โอ้ นายโกงเหรอ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีของเจ๋งๆมานำเสนอ ตามผมมา ตาของคุณมักจะหลุดออกมาบ่อยๆ และคุณไม่สามารถมองหาเหยื่อของคุณได้เพราะว่ามันใช่ไหม พวกคุณจะจับมนุษย์ได้ยังไงถ้าคุณมองไม่เห็น แล้ววันนี้ร้านขายของซอมบี้ของเราจะมาช่วยคุณ เอาตาของคุณออกมา และลองละเลงมันด้วยกาวของเรา แล้วก็ใส่มันกลับไปที่เดิม วอลล่าตอนนี้พวกเหยื่อก็ไม่สามารถซ่อนจากคุณได้แล้ว วันหยุดเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับปาร์ตี้ซอมบี้ และพวกเขาต้องการอาหารสูตรพิเศษสำหรับงานนี้
อืม สมองนี่ดูน่ากินจัง เจ๋ง มาลองเพลง Hit Summer กัน I will give my eye, I will give my guts, I'm a light show. You can eat them all, you can make feel pie. ตาฉันละ And I give my hand, and I tear off my leg. It won't be our end, 'cause zombie grew themselves.
เขาหล่อจังเลย หวัดดีครับที่รัก
นั่นใครนะ ฟิล นี่มันเป็นฝันร้าย
ไล่จับมนุษย์มันไม่ง่ายอย่างที่เห็น เพื่อจะทำอย่างนั้น ซอมบี้ทุกตัวต้องดูแลหุ่นของพวกเขา แม้กระทั่งในวันหยุด
ผมอบอุ่นร่างกายแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาดึงข้อ หนึ่ง สอง สาม โอ้ไม่ มือผม ผมต้องการเทปทีตาวซึนอีกแล้ว
ตอนนี้ทุกอย่างก็สะอาดเรียบร้อย โอ้พระเจ้าช่วย
นั่น ผมอยากได้อันนั้น
อะไรเหรอ อ๋อใช่ นายมาหางานเหรอ งั้นนายต้องกรอกแบบฟอร์มนี้ก่อนนะ
ขอบคุณ ผมชื่อ Z O M B I E ตอนนี้ก็ต้องเซ็นชื่อ เสร็จแล้ว เอานี่ไป
เดี๋ยวเราจะโทรกลับไปหาคุณ โอ้ ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจ
ผมหิวแล้วนะ ผมเอาอาหารเที่ยงของเรามาแล้ว มาสักที มันหอมจังเลย เดี๋ยว นี่มันเบอร์เกอร์สมองของผม ผมซื้อนิ้วมือมาให้คุณ โอเค ก็ได้ ผมชอบมันเหมือนกัน อืม อร่อยจัง ผมอิ่มแล้ว เดี๋ยวผมจะกินนิ้วเพิ่มอีกหน่อย
ซอมบี้ก็ใส่ใจกับเรื่องบุคลิกภาพ ในวันหยุดของพวกเขาก็เป็นเวลาที่เหมาะกับการไปซาลอน คุณเลือกแบบนี้เหรอ คุณผู้หญิงหน้าขนลุกของฉัน อันนี้ตลอดเลยนะ
ใช่ มันเหมาะกับฉันที่สุด
ทุกอย่างเสร็จแล้ว อย่าลืมจ่ายเงินนะ
เออ คนน่ากลัวต้องมีความเสียสละ
แต่ตอนนี้คุณดูน่ากลัวมากเลยล่ะ โอ้ พวกซอมบี้ คุณดูน่าเกลียดมากเลย กล้องพร้อมแล้วเหรอ Action คุณมีสุขภาพผิวที่ดีเหมือนกับคนมีชีวิตใช่ไหม เราอยากจะนำเสนอคุณเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ของเรา นี่คือสลามเน่า ดูหน้าที่สดใสเต่งตึงนั่นสิ อิวมันดีเกินไป แต่ด้วยสลามของเราจะช่วยให้ใบหน้าของคุณดูดีสุดๆ เพื่อที่จะให้ดูน่ากลัวยิ่งขึ้น โปรดทาสลามเน่าของเราไว้ตลอดเวลา ไม่ต้องล้างออก
นี่ตั๋วของฉัน
เชิญเข้าเลยครับ ดี คนต่อไป เชิญเลยครับ
นี่มันหนังตลกเรื่องโปรดของผม กระดูกแสนหวานสอง หนอนสุดโปรดของผมไปไหน ของโปรดของเราหมดแล้ว จริงด้วย ดูดิหมดแล้ว ผมคิดว่าผมมีไอเดีย รอแป๊บหนึ่งนะ เอ้า ผมยังมีสมองเหลืออยู่นิดหน่อย เจ๋ง นั่นมันยังสดอยู่ อืม นี่มันอร่อยจัง
ซอมบี้ก็ชอบกิจกรรมกลางแจ้ง พวกผู้ชายเลือกที่จะตกปลา
ชัยโย ผมตกได้บางอย่าง เท้าอีกข้างหนึ่ง เจ๋ง วันนี้จะทำสตูเท้า
แล้วสาวๆมักจะเข้าไปหาของอร่อยๆข้างในป่า
และนี่คือเนื้อมนุษย์สดๆ โอ้ ฉันจะทำขนมตาน้อย หรือบางทีฉันน่าจะอบพายจากพวกมัน ดีจัง ตะกร้าของฉันเต็มแล้ว
คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน